สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมต้น Blue Tiger ครับ
ค่ะฟ้าวิทยุสื่อสารค่ะ
ครับผมมาใน เดือนสุดท้ายของปี
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก่อนที่เราจะเข้าปีใหม่ เรามีของขวัญมาฝากลูกค้านะครับ
ค่ะ
ก็คือของขวัญของเราเนี่ยนะครับ ก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ เป็นเสื้อ
เสื้อที่ SPENDER นะคะ
ครับผมเป็นเสื้อกั๊ก
เขา ให้มานะคะ
เป็นเสื้อที่คนตามหากันเยอะมาก
ก็ ดังนั้นเนี่ย
ครับ
SPENDER เขาให้มาเราก็จะมาให้กับลูกค้าต่อ
ให้ต่อ ครับผมให้มาแค่สองตัว
นะคะ สองตัวเท่านั้น
สองตัว
นะคะ
เบอร์จะเป็นเบอร์ XL ก็คือจริงๆอะใส่ได้หมดนะครับ คุณฟ้าก็ใส่ได้ XL
ค่ะ ค่ะ ก็คือ
ผมก็ใส่ได้นะครับ
จริงๆอ่ะ SPENDER เขามี2ไซส์ แต่ทีเนี้ยเราเลือกไซส์ใหญ่มาเพื่อที่ว่าจะได้ใส่กันได้ทุกคนนะคะ
ครับ
ถึงแม้ว่าตัวจะเล็กแต่ถ้า
ครับผม
เราส่วนใหญ่เป็นเสื้อกั๊กเนี่ยเราก็จะใส่แค่คลุมเฉยๆ
ครับ
นะคะ ถ้าเราเลือกไซส์เล็กมาเดี๋ยวคนตัวใหญ่จะใส่ไม่ได้
ครับผม
นะคะ
เสื้อตัวนี้เนี่ยเป็นเสื้อที่ คนถามหากันเยอะมากนะครับ ว่าซื้อกันมาไงไม่มีขาย ไม่มีขายเลยนะครับ แล้วก็จะมีสกรีน SPENDER ตรงนี้ มีช่องระบายลมตรงนี้ ค่อนข้างจะสวยงามแล้วก็แข็งแรงเลยนะครับ
ค่ะ ทีนี้มันมีแค่2ตัวเนี่ย
กติกาคืออะไรครับ
กติกาเราก็คือต้องมาซื้อหน้าร้านเท่านั้นนะคะหลังจากวันที่1เป็นต้นไป1ธันวานะคะ
ครับผม ครับ
ใครที่มาซื้อหน้าร้านแล้วก็ต้องเป็นผลิตภัณฑ์เฉพาะของ SPENDER ด้วยนะคะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเนี่ยค่ะ ตามที่เห็นหน้าจอนี้เลยนะคะจะเป็นตัว
ครับ
POC หรือว่าจะเป็น ตัวเครื่องดำเครื่องแดงนะคะ
ครับ
เครื่องฟ้านี้
ครับ
ก็ได้แต่ว่าต้องซื้อให้ครบ
ครับผม
2,000 บาท
ครับ
นะคะ จะเป็นอุปกรณ์ก็ได้อย่างเช่นแบตเตอรี่นะคะ ของ SPENDER
ครับ
นะคะ ดังนั้นถ้าใครที่มาก่อนแล้วซื้อครบ 2,000 นะคะ รับไปเลยค่ะ เสื้อ1ตัว
ครับ
นะคะแต่ถ้าเกิดว่าหมด2ตัวแล้วเนี่ย
ครับผม
ก็อันนี้ก็ต้องขอประทานโทษด้วยไม่
ครับผม
มีเพิ่มแล้วจริงๆนะคะ
ครับก็คือท่านเอากติกาง่ายๆก็คือท่านใดมาซื้อก่อน ก็คือมีแค่2ตัวนะครับ มีแค่2ตัวท่านใดมาก่อน
ค่ะ
ซื้อเกิน 2,000 ในผลิตภัณฑ์ SPENDER
ค่ะ
ก็ได้เสื้อไปนะครับ
ค่ะ
ก็คือมี2ตัวเท่านั้น 2ท่านแรกเท่านั้นนะครับผม
ค่ะ โอเคค่ะ ก็ตามกติกาไปนะคะ ถ้าใคร ซื้อ ครบ 2,000 นะคะ
ครับ
โดยมาหน้าร้านเราก็จะให้ไปหมดแล้วหมดเลยนะคะ เพราะว่ามีแค่นี้จริงๆค่ะ
ครับผมมีแค่2ตัวเขาให้มาแค่2นะ เพราะว่าแต่ละที่
ค่ะ
คนที่ทำตลาดของ SPENDER เขาก็จะให้มาแค่นั้นนะครับผม
ค่ะ โอเคค่ะ ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะคะก็ยังไงก็แล้วช่วงนี้นะคะ
ครับผม
อากาศก็ค่อนข้างเย็นก็
ครับ
ขอให้ทุกคนนะคะสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ครับ
ก็รักษาสุขภาพกันนิดหนึ่งค่ะ
ครับผมครับผมเดินทางกลับต่างจังหวัดก็ขับรถโดยความระมัดระวังแล้วก็สวัสดีขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ทุกๆท่านนะครับผมเที่ยวอย่างมีความสุขนะครับ
ค่ะ ค่ะโอเควันนี้เราก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ครับผม ครับผม
อย่าลืมค่ะคิดถึงวอคิดถึงบูไทเกอร์ค่ะสวัสดีค่ะ
คิดถึงวอคิดถึงบลูไทเกอร์ครับ สวัสดีครับ